ยอดแกงแหล่งสมบัติ ราชภัฏโออา อ่างมโนรากลางดง ลอยกระทงหนองคอนเตรียม ดินดีเยี่ยมหนองดินจี ผ้ามัดหมี่หนองบัวใน ห้วยหนองใหญ่แหล่งประมง นี่คือคำขวัญของอำเภอนามน กลุ่มสถานศึกษาที่เจ็ดอำเภอนามน ขอต้อนรับนายคันชิตวรรณชา ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามพร้อมคณะด้วยความยินดียิ่ง กลุ่มสถานศึกษาที่เจ็ดอำเภอนามน ขอนำเสนอข้อมูลพื้นฐานต่างๆดังนี้ กลุ่มสถานศึกษาที่เจ็ดอำเภอนามน มีพื้นที่ ติดกับอำเภอต่างๆดังนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอห้วยผึ้ง ทิศใต้ติดกับอำเภอดอนจานและอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอกุชินาราย ทิศตะวันตก ติดกับอำเภอสมเด็จและอำเภอสหัสขันธ์ กลุ่มสถานศึกษาที่เจ็ด ประกอบด้วย โรงเรียนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน เป็นโรงเรียนในสังกัดของรัฐบาลจำนวน ยี่สิบ โรงเรียน และโรงเรียนสังกัดเอกชน หนึ่ง โรงเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คน เป็นชาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คน และเป็นหญิง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ คน กลุ่มสถานศึกษาที่เจ็ด มีครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ ผู้บริหาร ยี่สิบสาม คน ครู หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน พนักงานราชการ สิบสาม คน ครูอัตราจ้าง เจ็ด คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ สิบเอ็ด คน ครูธุรการ หก คน นักการภารโรง สิบ คน และลูกจ้างชั่วคราว ห้า คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบห้า คน ผู้บริหารโรงเรียนในกลุ่มสถานศึกษาที่เจ็ดมีดังนี้ โรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน หนึ่ง นางมลภาจำปาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนนามนราชสงเคราะห์ สอง นายอนันต์รุ่งเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนยอดแก่งสงเคราะห์ โรงเรียนดีศรีตำบล หนึ่ง นายทองสุขเทพารส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเที่ยง สอง นายประหยัดพานิชดี ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวใน สาม นายสิทธิพรไกรเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนสงเปลือยวิทยายน สี่ นายสมพงษ์ม่วงกล่ำ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองย่าปล่อง ห้า นายดำรงฤทธิ์วงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหลักเหลี่ยมวิทยาคม เครือข่ายจตุรมิตร หนึ่ง นายแชล่มศรีกุตา ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแวงหนองน้อยวิทยาคาร สอง นายจกาดฝางแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวงัววิทยาคม สาม นางพิสมัยมูลป้อม ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองพลสูง สี่ นางวิลาสินีอินทรบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนดงสว่างวรวิทย์ เครือข่ายหนองบัวพัฒนศึกษา หนึ่ง นาย likit thojun ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวนอก สอง นายไพบูลย์ทิพย์ศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวกลาง และมีโรงเรียนอื่นๆในสังกัดดังนี้ หนึ่ง นายประมวลดลสะอาดผู้อำนวยการโรงเรียนสังคมพัฒนา สอง นายสมยศ สมภักดีผู้อำนวยการโรงเรียนยิ่งสรรวิทยา สาม นายนิคมแก้วพินิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนเย็นสยามวิทยา สี่ นายองอาจวรวลัย ผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม ห้า นายบุญโฮมชัยช่วย ผู้อำนวยการโรงเรียนคำยิ่งหมีมณีเวช หก นายนิคมจันช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนหนองคอนเตียมราชบำรุง แปด นางแพรวพนีจันช่วย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแห่เจริญวิทย์ และ นางเบญจพรพานิชดี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขวัญฤทัย กลุ่มสถานศึกษาที่เจ็ดอำเภอนามน ขอสรุปภาพกิจกรรมต่างๆปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดังนี้ การจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กีฬากลุ่มสถานศึกษาที่เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร่วมงานพิธี ห้า ธันวามหาราช ร่วมกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ วันวชิราวุธรำลึก